ชนประสานงาแบบชนแรงจนตูดกระเด้งนะครับคุณผู้ชมครับดูภาพอีกรอบนึงฮะ
ค่ะ
กระบะสีน้ำเงินคันนี้ขับมาปังเข้ากับกระบะสีดำแล้ว กระบะขาวอีกคันหนึ่ง
ค่ะ
หลบไม่พ้นดีนะครับ
อา
เฉี่ยวชนไปอีกคันหนึ่งฮะ
ค่ะ
กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ทั้งหมดเลย เหตุการณ์เกิดขึ้น 2:30 ที่ผ่านมานี่เองนะครับถนนดอนหัวร่อสัตตพงศ์แยกโซนี่ที่ดอนหัวร่ออำเภอเมืองชลบุรีครับ เจ้าที่ไปนักข่าวไปตรวจสอบเห็นรถกระบะสีดำชนติดอยู่กับกระบะสีน้ำเงินแล้วดูสภาพ
ค่ะ
นี่ฮะบุบบิบบูบี้ไปหมดเลย ด้านหน้าพังยับเยินทั้งสองคันนะครับ มีผู้เสียชีวิต2รายบาดเจ็บสาหัสรวม5ราย เจ้าที่ปฐมพยาบาลครับรีบนำตัวคนเจ็บออกมาแล้วก็ส่งโรงพยาบาลกัน ใกล้การพบกระบะสีขาวอีกคันหนึ่งจอดอยู่ข้างทางนะครับสภาพด้านหน้าคือมีรอยชนเหมือนกัน
ค่ะ
ดูจากกล้องตอนแรกไกลๆเราคิดว่าชนไม่แรงนะ
เออนึกว่าแค่แบบว่าเสียหลักนิดหน่อย แต่ก็ยุบไปเยอะนะ
ยุบไปเยอะครับยุบไปเยอะ
ค่ะแต่ว่าต้นเรื่องสองคันนี้โอ้โฮ
ใช่อย่างแรงใช่นายวัชระสมภูงาคนขับกระบะสีขาวนะครับบาดเจ็บเล็กน้อยฮะไล่ฝั่งหมอตอนแรกกับผมมาขับตามท้ายกระบะสีน้ำเงินจู่ๆคันดำมาไงไม่รู้ป้องเข้าไปเต็มๆเลยประสานงากันนะครับไอ้ผมขับตามหลังอยู่จะหักหลบแต่มันไม่พ้น
พัง ค่ะ
ก็เลยชนเข้าไปด้วยขณะที่ผู้โดยสารที่นั่งมากับกระบะสีดำนะครับนายสราวุธอุสาเดช เล่าให้ฟังบอกว่าบนกระบะสีดำน่ะมากัน3คนตัวเขานั่งข้างคนขับจะกลับบ้านมุ่งหน้าทางวัดดอนตอนชนเนี่ยผมไม่รู้เลยมันเกิดเหตุได้ยังไง
ค่ะ อื ม
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากนะฮะ
ค่ะ
ส่วนทางด้านกู้ภัยบอกว่าคันสีน้ำเงินเนี่ยเข้ามากันทั้งหมด4คนครับสาหัส2คน คนที่นั่งหน้าคอหัก
อือฮึ
และคนนั่งหลังคนขับเสียชีวิตหลังจากที่นำตัวส่งโรงพยาบาล
ค่ะ
ส่วนกระบะสีดำมา3คนสาหัสทั้ง3รายเลย
ค่ะ
ด้วยความที่มันชนแรงนะครับเบื้องต้นตอนนี้ตรวจสอบอยู่นะครับว่าผู้เสียชีวิต2ราย เป็นใครยังไงกันบ้าง
ค่ะ
แล้วก็บาดเจ็บสาหัสอีก2รายเนี่ยที่โดยสารมากับกระบะสีน้ำเงินเนี่ย รอตรวจสอบอยู่นะครับชื่อนามสกุลจะได้ประสานญาติกันต่อแต่ว่าเจ็บหนักจริงๆครับ
ค่ะ อืม